โอเค ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะฮะ อยู่กับ Non Nori เองนะคะ วันนี้เราอยู่กับเกม Touch Monster for Kakao อีกเช่นเคยนะคะ ซึ่งผมก็อัดต่อจากตะกี้เลยนะฮะ เพราะว่าผมลองไปดูคลิป คลิปที่อัดไปตะกี้เสียงมันหายเว้ย ก็เอาลงไปแล้วแหละไม่ต้องห่วง ก็ขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ดึกแล้วไม่อยากจะเสียงดังนะฮะ เดี๋ยวคนเขาว่าเอาว่าเป็นบ้าหรือเปล่าอะไรอย่างอะไรอะไรประมาณนี้ ซึ่งคนในบ้านก็ไม่มีใครรู้ว่าผม แอบอัดคลิปลง YouTube อยู่ไง เออเดี๋ยวก็ครับเดี๋ยวเขาก็หาว่าเราบ้านะ วันนี้เราจะมารีวิว เออ skill ของตัวนี้ ชื่ออะไร พิกซี่ อะไรวะ ทิกซี่ ทิกซี่อะไรสักอย่างนี่แหละผมจำไม่ได้ น่ามันก็นานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่เซิร์ฟไทยมันจะปิดนะฮะ ถ้าใครเล่นก็จะรู้ดีนะคะว่าเซิร์ฟไทยมันปิดไปตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่แล้วนะฮะ อืม โอเค ซึ่งตัวนี้ก็ไม่ได้ใส่อาวุธอะไรเลยนะคะ ก็ ก็ไม่รู้จะเก่งไหม เราลองไปดูกันดีกว่านะ โอเค ก็ลุยกันเลย ขอเปิด skill แป๊บหนึ่ง ซึ่งโทรศัพท์ผมค่อนข้างมันออกจะ lag มากเลยถ้าเปิด skill นะฮะ ยิ่งถ้าใช้ตัว run เนี่ยมันจะยิ่ง lag มาก lag จนเครื่องเกือบจะค้างอ่ะ ผมขออนุญาตปิด skill ดีกว่า เพราะว่ามันทำให้เกม lag แล้วดูยากนะ ไม่ว่ากันนะ โอเค ซึ่ง skill แรกของมันก็จะทุบนะคะ ทุบแล้วก็ เออสกิ ทุบแล้วก็ฟาด ทุบแล้วก็ฟาด ส่วน skill ที่สองมันก็จะ เหมือนกับจิ้มอะ ใช่ไหม skill ที่สองมันอาจจะทำให้ศัตรูมึนงงก็ได้นะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเพราะว่าไม่ได้ดู ไม่ได้ดู skill มันนะฮะ skill ที่สามน่าจะกัดแล้วมันก็จะน่าจะดูดเลือดมั้ง น่ะ skill skill ที่สามมันจะดูดเลือดนะฮะ กัดแล้วดูดเลือด skill ที่สี่สายฟ้าผ่า เหมือนของรันแต่ แต่มัน แต่มันเบากว่าของรันนะ แล้วมันก็จะไม่ทำให้เกิดสถานะไฟช็อตด้วย ซึ่งของเราจะทำให้เกิดสถานะไฟช็อตด้วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้รีวิวรันเลย นะ ตอนนี้ที่ผมอัดก็ประมาณ สี่ทุ่มห้าสิบห้าหลังหนังจบนั่นเองนะคะ เพราะว่ายายผมจะออกไปตอนหนังจบ
인간을 지배하려면 두려워하게 만들어야 해.
โอเค ยังไงก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อัดคลิปต่อต่อไปด้วย โอเค งั้น แล้วก็ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนละกันเนาะ แล้วเจอกัน กันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอลุ้นกันนะ อืม